สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ พี่เดือนก็พามารู้จักกับ ต้นไม้ต้นหนึ่งนะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะคะนี่ หรือว่าอาจจะให้เป็นต้นไม้มงคลก็ได้นะ เพราะว่าชื่อเขาดีมากเลยนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นสมุนไพรพื้นบ้านก็ได้อีกเช่นเดียวกัน เป็นต้นไม้ที่มากมายด้วยประโยชน์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะต้นเขาก่อนนะ ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นแบบ เป็นต้นเดี่ยวๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีใบเป็นแผงๆแบบนี้เนี่ย นี่ ใบเป็นคู่เป็นแผงขึ้นมายาวแบบนี้นะคะ ถ้า นี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะไม่ค่อยแตกนะตัวสำหรับเจ้าต้นนี้เขาก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่พี่เดือนจะให้ดู นี่ ส่วนอันนี้นี่เห็นไหมคะ ยอดแรกนี่ยอดแรกตรงนี้เนี่ยเขาหักเห็นไหมคะ พอหักปุ๊บเขาก็จะแยกเป็นสองหน่อเลยสองยอดเลยนี่ พี่เดือนถึงได้บอกว่าสำหรับเจ้าต้นนี้ถ้าไม่ตัดเขาจะไม่ค่อยแตกเลยนะคะ แล้วลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบคู่แบบนี้สลับกันขึ้นไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือถ้าเป็นเหมือนสมุนไพรพื้นบ้านก็คือว่านตะขาบนะคะ อ่าสรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือแก้พิษตะขาบแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยพวกนี้นะคะ ก็คือเด็ดแบบนี้เลยนะเด็ดแบบเนี้ย แล้วก็เอาไปโขลกให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวนะคะ แล้วก็เอาไปโปะตรงแผลแมลงสัตว์กัดต่อยบวมช้ำนะคะ หรือว่าจะโขลกแล้วก็คั้นเอาน้ำมันนะคะ ไปหยอดสำหรับคนที่เป็นหูน้ำหนวกก็ได้นะคะแต่สมัยนี้เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะสำหรับคนเป็นหูน้ำหนวก ตอนพี่เดือนเด็กๆพี่เดือนเคยเห็นนะมีเพื่อนเป็นด้วยเหมือนกัน หรือถ้าจะเป็นอ่าต้นไม้ฟอกอากาศนะคะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเป็นต้นไม้มงคล เขาก็จะชื่อว่าบันไดสวรรค์นะคะเพราะลักษณะใบเขาเห็นไหมคะ เป็นขั้นเป็นบันไดแบบนี้ขึ้นไปเขาเชื่อว่า ปลูกไว้ในบ้านเนี่ยนะคะก็จะช่วยส่งผลทำให้การงานการเงินของบ้านนั้นๆเนี่ยดีขึ้นตามลำดับเหมือนเป็นการก้าวขึ้นบันไดนั่นแหละค่ะ นะคะ อ๋อแล้วพี่เดือนลืมบอกไปอีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือบันไดเศรษฐีนะคะซึ่ง เนี่ยมันก็เป็นขั้นๆขึ้นไปแบบนี้นะคะเออเหมือนขั้นบันไดนั่นแหละนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นบันไดสวรรค์หรือว่าเป็นอ่าบันไดเศรษฐีเห็นไหมคะชื่อก็เป็นมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ หรือจะเป็นอ่าสมุนไพรพื้นบ้านเขาก็ชื่อว่านตะขาบนะคะซึ่งบอกโดยตรงเลยว่าแก้พิษตะขาบ เห็นไหมคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ต้นไม้ต้นนี้ดีมีประโยชน์ก็ลองลองไปหามาปลูกกันนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยพี่เดือนก็ ขออนุญาตฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ